ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ สำหรับทองพูนทองทานแล้วก็ตูลูเนาะครับ เพราะว่าเห็นเพิ่นมาแอ่ว เพิ่นมาเฟือคือกันกับเพิ่นบ่อิ่มครับ ก็เลยเอาอาหารให้เพิ่นเพิ่มครับ น้องตูลู ช่วงนี้ก็สิบ่เห็นบ่าวโทนขึ้นไปเล่นกับน้องปานใดเนาะครับ เพราะว่าเวลามันน้อยครับพี่น้อง เวลาที่สิขึ้นไปนั่งเล่น มันก็สิบ่ทันเฮ็ดงานเนาะครับ หรือว่ายามมื้อแลงมาก็ ถ้าสิมานั่งเล่นกับน้องมันก็ค่ำครับ มันก็สิบ่ได้เฮ็ดแนวอื่น น้องก็น่าฮักคือเก่าครับ ขึ้นไปเพิ่นก็มาเฟือคือเก่า แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังครับ เพราะว่ามันสิแล้วเวียกช้าเนาะครับ เอาให้แล้วเวียกก่อนค่อยมาถ่ายแบบนี้ดีกว่าครับ ย้านบ่ทันงานครับพี่น้อง อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งความน่าฮักของน้องทองพูนทองทานครับ นี่ครับ มัดผักไว้ให้เพิ่นสามมัดครับ ยามมื้อเช้า แล้วก็อีกสามมัด บ่าวโทนก็มัดเตรียมไว้แล้วครับ เตรียมใส่กระสอบไว้เนาะครับเนาะ ให้ปู่เพิ่นมัดให้มื้อแลง เพื่อบ่าวโทนเลิกงาน 2 ทุ่มนะครับเนี่ย หัวอาหารก็เอาใส่ถังใส่หยังไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย น้องตูลูก็กินแล้วครับ กินแล้ว ติดใจครับ อาหารใหม่ หอมครับ แต่ว่าอาหารของน้องทองพูนกับทองทานเนี่ย มันชื้นครับ กลิ่นมันบ่หอมครับ มันเซาหอมแล้วมันชื้น บ่าวโทนว่าสิเอามาห่อนตากแดด แล้วก็เหลือเท่าใดก็ให้น้องกิน พอแต่หมดก็จั่งค่อยไปซื้อกระสอบใหม่เนาะครับเนาะ มันจั่งค่อยสิได้อรรถรสครับ จั่งสิได้รสชาตินะครับ อันนี้เพิ่นก็กิน มันก็ถือว่ารสชาติมันก็ยังได้อยู่ แต่ว่ากลิ่นมันบ่หอมครับ เพราะว่ามันชื้นแล้วมันมีกลิ่นอับเนาะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวสิเว้านัวหัวม่วนตามประสาบ่าวโทนคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ประเด็นร้อนประเด็นดังเนาะครับเนาะ กับที่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีหลายท่านบอกว่าบ่ให้อภัยครับ คือเรื่องแบบนี้มันบ่น่าเกิดขึ้นเนาะครับ ในวงการหมอลำ การที่เฮาสิได้มาร้องมาลำเนี่ย คนเฮามันต้องมีวาสนาต่อกันครับ สิได้มาทำงานอาชีพสายอาชีพเดียวกัน มันก็คือมันต้องมีวาสนาต่อกันเนาะครับ แล้วในเมื่อวาสนาเฮามันมาในสายอาชีพเดียวกัน มันก็ต้องดูแลกันครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ ดูแลกันไปปกป้องสายอาชีพของเฮาเอง แต่การกระทำที่นำเพื่อนร่วมอาชีพ ร่วมสายอาชีพมา เฮ็ดแบบนี้มันก็ถือว่าบ่สมควรครับ เป็นสิ่งที่บ่สมควรสำหรับคนที่มีวัยวุฒิเหนือกว่าเนาะครับเนาะ แต่คุณวุฒิอันนี้ผมบ่แน่ใจว่าเหนือกว่าหรือบ่เนาะครับ แต่วัยวุฒิเหนือกว่าครับ เพราะว่าน่าจะรุ่นพ่อรุ่นแม่พุ้นล่ะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ประเด็นหนึ่งที่บ่าวโทนรู้สึกปลาบปลื้มใจก็คือเวลาได้เบิ่งคลิปน้องออกไปทำการแสดงหน้าเวทีแต่ละครั้งแต่ละรอบ แฟนคลับ FC ที่อยู่หน้าเวทีร้องเพลงนำน้องได้ น้ำตาซึมน้ำตาไหลกับน้อง หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ก็แสดงออกมาทางด้านสายตา กิริยาท่าทาง มันเป็นการบ่งบอกถึงว่าความฮักความแพงที่มีต่อน้องนะครับ แล้วที่สำคัญคือ ตอนนี้แฟนคลับ FC น้องบ่ได้มีตั้งแต่วัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ มีทุกเพศทุกวัย มีทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นเด็กน้อย 10 ปี รุ่นนักเรียนมัธยม รุ่น 20 กว่า 30 กว่า ซึ่งมีทุกเพศทุกวัย มีทุกรุ่นอีหลีครับ ผมยอมรับเลยว่า วาสนาของน้องเฮ็ดให้คนทุกเพศทุกวัยมีความสุขได้ ความสามารถพรสวรรค์ของน้องเฮ็ดให้คนทุกเพศทุกวัยฟังแล้วมีความสุข ผมนั่งเบิ่งคลิปแต่ละคลิปแต่ละโชว์ ผมก็ยิ้มไปนำครับ บางคลิปน้ำตาซึมครับ มันบ่งบอกว่าน้องคือบุคคลที่สร้างความสุขให้คนทั่วไป โดยที่ความสุขเนี่ยบ่จำเป็นต้องเกิดเสียงหัวเราะครับ ความสุขบ่จำเป็นต้องเกิดความคึก สนุกสนานเฮฮา ในขณะที่บางคนมีหน้าที่สร้างเสียงหัวเราะ กลับทำให้เกิดความทุกข์ได้เนี่ย มันก็น่าแปลกนะครับ คนหนึ่งมีหน้าที่ร้อง แต่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีความสุข อีกคนหนึ่งมีหน้าที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข แต่กลับเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องมีความทุกข์ มันต่างกันครับ มันสวนทางกัน บ่ไหวครับแบบนี้ ควรพิจารณาครับ ในสิ่งที่ คือว่าล่ะครับ กุ้งเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นกุ้งบ่ครับ กุ้งฝอยน่ะ สังเกตในหัวมันเด้อครับ เบิ่งดีๆ เด้อครับ บ่แม่นสมองเด้ครับนะ เอ้า อย่าว่าเขาครับ เป็นเวรเป็นกรรมของเขาเนาะครับเนาะ การกระทำทุกอย่าง มันสิส่งผลเฮา สิส่งผลบุญ หรือผลกรรม มันขึ้นอยู่กับการกระทำครับ ถ้าเฮาเฮ็ดดี มันก็สิเป็นผลบุญ คนฮักคนหอม คนคอยเชิดชู คนคอยปกป้องดูแล ให้การสนับสนุน ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดี มันก็สิเป็นผลกรรมครับ คนเกลียดคนชัง คนบ่ให้การสนับสนุน มันก็สิเป็นภัยของตัวเองครับ กับคำเว้าที่ว่า กระทำแต่เพียงผู้เดียว คนอื่นไม่เกี่ยว เอ้า ผมว่าถ้าแม่นใช้คำเว้าว่า พวกเราชาว ขอรับผิด เนื่องจากการกระทำของพวกเรา คิดน้อยไปหน่อย ยั้งคิด ถ้าใช้คำว่าพวกเราเนี่ย มันสิดูดีกว่าครับ แต่ถ้าใช้คำว่าแค่คนเดียว มันฟังบ่ขึ้นครับ ต้องใช้คำว่าพวกเราครับ ในการขอโทษ ในการกล่าวขอโทษ หรือว่าสิอิหยังก็ซ่าง มันสิบ่งบอกว่า ทุกคนที่มีส่วนร่วมรู้สึกผิด แต่ถ้าออกมายอมรับว่าผู้เดียวเนี่ย คนอื่นก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ มันเป็นเหมือนว่าคนอื่นบ่รู้สึกผิด ฮู้ประสีประสาอิหยังอะ เจ้าสิใช้คำว่าคนเดียวบ่ได้ มันบ่แม่นคดี มันเป็นการกระทำครับ มันบ่แม่นคดี การกระทำที่คนเป็นหมื่นเป็นแสนเห็น มันไม่ใช่การกระทำคนเดียว มันเป็นการกระทำเป็นหมู่ เจ้าต้องบอกว่าพวกเรา ถึงจะถูกครับ คนเฮาจั่งค่อยสิ อย่างน้อยๆ คนกลุ่มนี้เขาก็ยังคิดที่สิขอโทษ แม่นบ่ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ให้ความฮักความแพงต่อน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวโทน กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวโทนในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ด้านหลังเวทีครับ ด้านเบื้องหลังครับ ทางบ้านของน้อง ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้เห็นกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปกับดอกเตอร์สมพงษ์กับเมียเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวโทนสิเอาอาหารให้เพิ่นครับ สวัสดีครับ